นิทานเรื่อง
You fly?
หนอนน้อยนักฝัน ณ ทุ่งหญ้าอันเขียวขจี
That's a good one.
มีหนอนผีเสื้อตัวน้อย ชื่อว่าน้อยหน่า อาศัยอยู่บนใบไม้ต้นใหญ่ ทุกๆวัน น้อยหน่าจะค่อยๆกัดกินใบไม้แสนอร่อยอย่างช้าๆ แต่ในใจของมันมีความฝันที่ยิ่งใหญ่ซ่อนอยู่ น้อยหน่าชอบแหงนมองท้องฟ้าสีครามสดใส มันเฝ้ามองดูฝูงนกที่สยายปีกบินอย่างอิสระ และหมู่ภมรที่โบยบินจากดอกไม้ดอกหนึ่งไปยังอีกดอกหนึ่ง ฮ่า เมื่อไหร่เราจะได้โบยบินอย่างสง่างามแบบนั้นบ้างนะ น้อยหน่าถอนใจเบาๆ วันหนึ่ง ขณะที่น้อยหน่ากำลังฝันกลางวันอยู่นั้น พี่ตั๊กแตนก็กระโดดมาเกาะที่ใบไม้ใกล้ๆ <laughs> เจ้าหนอนตัวอ้วน พี่ตั๊กแตนทักทาย กำลังคิดอะไรอยู่ล่ะ ถึงได้ทำหน้าตาเคลิบเคลิ้มเชียว เราฝันว่าสักวันหนึ่ง เราจะมีปีกสวยๆ แล้วก็บินขึ้นไปบนท้องฟ้าได้เหมือนพี่ผีเสื้อน่ะ น้อยหน่าตอบด้วยแววตาเป็นประกาย พี่ตั๊กแตนได้ยินดังนั้น ก็หัวเราะเสียงดังลั่น เจ้าเนี่ยนะจะบินได้ ขนาดข้ามีขาที่แข็งแรง ยังทำได้แค่กระโดดสูงๆเท่านั้นเอง เจ้าน่ะ มีแต่ตัวกลมๆ คลานต้วมเตี้ยมอยู่บนใบไม้ เลิกฝันเฟื่องได้แล้วนะ พูดจบ พี่ตั๊กแตนก็กระโดดจากไป ทิ้งให้น้อยหน่ายืนซึมเศร้าอยู่ลำพัง น้อยหน่ารู้สึกเสียใจมาก ความฝันที่สวยงามของมันกลับกลายเป็นเรื่องตลกในสายตาของคนอื่น คุณป้าเต่าทองที่คลานผ่านมา เห็นจึงเอ่ยถามด้วยความเป็นห่วง เป็นอะไรไปจ้าน้อยหน่า ทำไมทำหน้าเศร้าแบบนั้นล่ะ พี่ตั๊กแตนหัวเราะเยาะความฝันของผม เขาบอกว่าหนอนอย่างผมไม่มีวันบินได้ คุณป้าเต่าทองยิ้มอย่างอ่อนโยน อย่าไปใส่ใจคำพูดของใครเลยจ้า ทุกชีวิตมีหนทางเป็นของตัวเองนะ แม้คำพูดของคุณป้าเต่าทองจะช่วยปลอบใจได้บ้าง แต่น้อยหน่าก็ยังคงสงสัยอยู่ดี คืนนั้น ขณะที่พระจันทร์ส่องแสงนวล ลุงฮูกผู้รอบรู้ บินมาเกาะที่กิ่งไม้เหนือใบน้อยหน่า ลุงฮูกมองเห็นความกังวลในใจของหนอนน้อย จึงเอ่ยขึ้นว่า เจ้าหนูน้อย ความฝันที่ยิ่งใหญ่มักต้องใช้เวลาและความอดทนเสมอ แต่ผมเป็นแค่หนอนตัวเล็กๆนะครับลุงฮูก ผมจะบินได้อย่างไร น้อยหน่าถามด้วยความสงสัย ลุงฮูกกระพริบตาปริบๆ แล้วตอบว่า จงทำหน้าที่ของเจ้าในวันนี้ให้ดีที่สุด กินใบไม้ให้อิ่ม เติบโตให้แข็งแรง เมื่อถึงเวลาที่เหมาะสม ร่างกายของเจ้าจะบอกเองว่าต้องทำอะไรต่อไป แล้วความฝันของเจ้าจะเป็นจริงในแบบที่เจ้าคาดไม่ถึงเลยนั่นละ คำพูดของลุงฮูกทำให้น้อยหน่ามีกำลังใจขึ้นมาอีกครั้ง มันตัดสินใจเชื่อมั่นในตัวเอง ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา น้อยหน่าก็ตั้งหน้าตั้งตากินใบไม้อย่างขยันขันแข็ง มันไม่สนใจคำล้อเลียนของพี่ตั๊กแตนอีกต่อไป และมุ่งมั่นทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด จนกระทั่งวันหนึ่ง น้อยหน่ารู้สึกว่าร่างกายของมันกำลังจะเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ มันเริ่มถักใยบางๆ พันรอบตัวเอง จนกลายเป็นดักแด้ที่แน่นหนา แล้วทุกอย่างก็นิ่งสงบไป เวลาผ่านไปหลายวัน พี่ตั๊กแตนและคุณป้าเต่าทองไม่เห็นน้อยหน่าออกมาจากใบไม้เลย สงสัยเจ้าหนอนนักฝันจะยอมแพ้ไปแล้วละมั้ง พี่ตั๊กแตนพูด แต่แล้วเช้าวันหนึ่งที่อากาศสดใส เปลือกดักแด้ที่ห้อยอยู่ใต้ใบไม้ ก็ค่อยๆปริออกอย่างช้าๆ สิ่งที่ออกมาไม่ใช่หนอนน้อยตัวเดิมอีกต่อไป แต่เป็นผีเสื้อแสนสวยที่มีปีกสีเหลืองสดใส สลับลวดลายสีส้มงดงาม น้อยหน่าในร่างใหม่ ขยับปีกเบาๆ มันรู้สึกถึงพลังอันน่าอัศจรรย์ แล้วมันก็ค่อยๆโบยบินขึ้นสู่ท้องฟ้าได้อย่างอิสระ สมดังที่เคยฝันไว้ มันบินวนทักทายคุณป้าเต่าทอง และบินไปหาพี่ตั๊กแตนที่กำลังยืนตะลึงอ้าปากค้าง ไม่จริงน่า เจ้าหนอนต้วมเตี้ยม กลายเป็นผีเสื้อที่บินได้จริงๆหรือนี่ พี่ตั๊กแตนร้องอุทานด้วยความประหลาดใจ และรู้สึกละอายใจที่เคยดูถูกความฝันของเพื่อน น้อยหน่าหรือผีเสื้อน้อยในตอนนี้ ยิ้มกว้างแล้วพูดว่า เห็นไหมล่ะพี่ตั๊กแตน แค่เราเชื่อมั่นและอดทนทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุด สักวันความฝันก็จะเป็นจริงได้อย่างงดงามในแบบฉบับของเราเอง ตั้งแต่นั้นมา ผีเสื้อน้อยหน่าก็ได้โบยบินชมความงามของโลกกว้างอย่างมีความสุข และเหล่าสัตว์ในทุ่งหญ้าก็ได้เรียนรู้ว่า ไม่ควรดูถูกความฝันของใคร เพราะทุกชีวิตล้วนมีศักยภาพอันน่าทึ่งซ่อนอยู่เสมอ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ความฝันที่ยิ่งใหญ่อาจต้องใช้เวลาและความอดทน ขอเพียงเรามุ่งมั่นทำหน้าที่ของตนเองให้ดีที่สุดในวันนี้ สักวันความฝันนั้นจะเป็นจริงได้อย่างงดงามในแบบฉบับของเราเอง